ในที่สุดก็ระบาดมาถึงเมืองไทยแล้วนะคะสำหรับกิจกรรม Run for Your Life Thailand แคมเปญสุดระทึกที่กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทยเป็นครั้งแรกในวันที่ 28 มีนาคมนี้ ซึ่ง Run for Your Life เป็นกิจกรรมวิ่ง Adventure Run ที่ได้รับความนิยมทั่วโลกมากที่สุดกิจกรรมหนึ่งค่ะ โดยมีจุดประสงค์เพื่อดึงดูดให้คนที่อยากจะออกกำลังกาย แต่ไม่มีแรงบันดาลใจให้มาวิ่งเพื่อเอาชีวิตรอด จากฝูงซอมบี้กระหายเลือดเหมือนในภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่หลาย ๆ คนชื่นชอบค่ะโดยกิจกรรมนี้นะคะเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี 2011 ที่เมืองบัลติมอร์รัฐแมริแลนด์ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งได้รับความสนใจจากกระแส zombie fever ที่ระบาดไปทั่วโลกภาพยนตร์และซีรีส์โทรทัศน์ ก็ยิ่งสามารถกระตุกต่อมความมันของผู้กล้า ให้อยากมาเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมกันอย่างล้นหลาม จนทำให้กิจกรรม Run for Your Life สร้างปรากฏการณ์ขายบัตรหมดทุกครั้งที่จัดงานค่ะ จนกระทั่งเชื้อซอมบี้ได้ระบาดเข้าสู่ทวีปเอเชียในปี 2014 ที่เมืองปาดังประเทศสิงคโปร์และยังลามไปถึงประเทศต่างๆทั่วเอเชีย ไม่ว่าจะเป็นไต้หวัน ฮ่องกง มาเลเซีย อินโดนีเซีย จีน และในที่สุดก็มาถึงประเทศไทยจนได้ค่ะ ใน Run for Your Life Thailand เรื่องราวของฝูงซอมบี้กระหายเลือดในประเทศไทย ได้เกิดขึ้นหลังจากมีการทดลองเซรุ่มใหม่ที่นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา ในการรักษาผู้ป่วยด้านจิตเภทค่ะ แต่แล้วอาการแทรกซ้อนที่ซ่อนตัวอยู่ในผู้ป่วยก็ได้กำเริบขึ้น เมื่อได้รับการกระตุ้นหัวใจให้เต้นเร็ว ในระหว่างการบำบัดนอกสถานที่ที่ Wonder World Fun Park ทำให้เหล่าผู้ป่วยกลายเป็นซอมบี้และยึดสถานที่เป็นที่กบดาน และนั่นคืออุปสรรคและสิ่งกีดขวางที่ผู้กล้าจะต้องฝ่าฟันเข้าไปสู่ใจกลาง เพื่อช่วยคืนสภาพเหล่าซอมบี้ให้กลับมาเป็นมนุษย์ปกติอีกครั้งค่ะ การวิ่งสุดมันจึงได้เริ่มขึ้นบนเส้นทางหฤโหดเพื่อหลบหนีเงื้อมือของเหล่าซอมบี้ โดยผู้วิ่งหรือ Survivor นะคะจะได้รับเข็มขัดเส้นชีวิต วิ่งผ่านอุปสรรคต่างๆ เพื่อรักษาเส้นชีวิตให้ถึง safe zone เพื่อเอาชีวิตรอด แต่ถ้าหากทำไม่สำเร็จก็แสดงว่าคุณคือผู้ติดเชื้อค่ะ งานนี้สองหัวเรือใหญ่อย่างคุณเคนัทดนันท์อัชรากิติ ผู้ถือลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้แต่เพียงผู้เดียว และคุณบอมพุทธาเอกเทียนทวัฒน์ organizer มือโปรของประเทศไทย มาเป็นผู้รับผิดชอบดูแลการจัดงาน ได้เนรมิตสวนสนุก Wonder World Fun Park ให้กลายเป็นสมรภูมิวันสิ้นโลก จากต้นฉบับของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ มหกรรม concept run ชื่อดังระดับโลกที่เข้าสู่เมืองไทยอย่างเป็นทางการ ขานรับกระแส zombie fever ที่แพร่กระจายไปทั่วโลก เอาใจทั้งนักวิ่ง แฟนภาพยนตร์ และผู้ที่ชื่นชอบความตื่นเต้นเร้าใจ ที่ต่างตั้งตารอเพื่อร่วมประสบการณ์การออกกำลังกายรูปแบบใหม่ในครั้งนี้ค่ะ